ที่อากาศร้อนครับท่านผู้ชมฮะยิ่งจะร้อนแล้วและจะร้อนขึ้นและจะร้อนอีกอย่างที่เราทราบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น แอร์ แอล จี
ฝากความเย็นสบายมาให้ท่านผู้ชมรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ค่ะ โดยมอบ แอร์ LG Dual Cool Smart รุ่น ไอ ซี คิว สิบเอ็ด หนึ่ง เครื่องค่ะ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน Snow Wash นะคะ หมดห่วงเรื่องกลิ่นอับและเชื้อโรคต่างๆที่สะสมภายในเครื่อง
อืม
มีเทคโนโลยี Plasmaster Ionizer Plus Plus ปล่อยประจุไอออนเพื่อกำจัดฝุ่น แบคทีเรีย และกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่เป็นอันตรายในอากาศ และเพิ่มประสิทธิภาพด้วย Fine Dust Filter ช่วยกรองฝุ่น PM สองจุดห้า
อืม
แล้วยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ค่ะ Kilowatt Manager หมดกังวลเรื่องค่าไฟ เพราะสามารถกำหนดและติดตามการใช้พลังงานแบบเรียลไทม์ได้ด้วยแอปพลิเคชัน แอล จี ThinQ สั่งงานต่างๆได้จากทุกที่ผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนสั่งเปิดแอร์ไว้รอก่อนถึงบ้านก็ได้นะคะ
อืม ท่านที่สนใจ
ก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ แอล จี ดอท คอม สแลช ที เอช ค่ะ
อืม
หรือที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
จุดเด่นเขาเยอะเลยรุ่นนี้ และท่านผู้ชมที่ดูเรื่องเล่าสาธิตอยู่ตอนนี้
ค่ะ
แอล
ทาง
จี
ค่ะ มอบ แอร์ LG DUALCOOL Smart ค่ะ รุ่น ไอ ซี คิว สิบเอ็ด เอ็ม ขนาด เก้าพัน บี ที ยู หนึ่ง เครื่องค่ะ มูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ท่านเดียว
ค่ะ
เขาให้มาหนึ่งเครื่องก็ท่านเดียวแสดงความเห็นตามปกติเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
และให้วงเล็บว่า ร้อน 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 สามคำนะ ร้อน
ร้อน
ร้อนร้อน วงเล็บส่วนความเห็นตามสบายเรื่องอะไรก็ได้
ค่ะ
และเราว่ากันต่อขอบ